สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมา เล่า ประสบการณ์สายไฟนะครับ สายไฟนี่ผมเคยลงคลิปสั้นนะครับ คลิปนี้ผมจะมา เล่ายาวๆนิดหน่อยครับ ก็ประมาณสามนาทีครับ แบบไหนทองแดง มากแบบไหนทองแดงน้อย แบบไหนเราสมควรเผาไม่ ควรเผานะครับ ไม่ใช่ว่าจะเผาหมดนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ ถ้าเผาหมด เราต้องเลือกนะครับ แยก นี่แบบนี้แบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ผมแยกแบบนี้ นี่ตัวนี้ผมยังไม่แยกครับ นี่ครับ นี่สายสายแบบนี้ครับนี่ สายใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ นี่สายใหญ่ๆแบบนี้ นี่ เหมาะสำหรับเผาครับ ถ้าใครจะเผา นี่ครับ นี่แบบนี้ครับ สายเล็กๆแบบนี้ ไม่ควรเผานะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เราต้องไปให้เขาบดครับ เพราะว่าเขามีเครื่องบด ถ้าเขาบดมานี่เปลือก สายไฟนี่ก็ขายได้นะครับ ผมไม่มีครับโรงงานผม เพราะว่า เครื่องบดมันก็แพง เพราะว่าสายไฟผมก็ไม่เยอะนะครับ ผมต้องเลือกเผาเอา ตัวไหนผมไม่เผาผมก็จะชั่งกิโลขายนะครับ ก็เยอะอยู่ครับ นี่ ต้องตัดดีๆครับ สายไฟ แยกออกครับ แยกดีๆ ผมเผานี่ปลั๊กไฟไม่ต้องตัดออกนะครับ นี่ครับ เผาไปด้วยกันเลยครับ เพราะว่ามันเป็นทองเหลือง บางโรงงานเขาก็ไม่รับซื้อนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ตัดปลั๊กมันออกครับ นี่แบบนี้ เขาไม่ซื้อนะครับ แล้วแต่ที่จะส่งครับ แต่ถ้าเขาสั่งให้ตัดออกแล้วค่อยมาเผา ผมแนะนำว่าชั่งกิโลขายดีกว่าครับ นี่ครับ แบบนี้ แบบนี้ชั่งกิโลขาย นี่ครับ แบบนี้เผาครับ แล้วก็ วิธีคัดแยกสายไฟครับ นี่ อันนี้ยังไม่แยกครับ นี่ครับ วิธีเราแยกอันนี้เป็นของเครื่องซักผ้านะครับ เป็นของมันจะมีแคปซูลครับ แคปซูลเพื่อนนี่ครับ นี่คือแคปซูล อันนี้เผาไฟไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะระเบิดอันตรายมาก เราต้องตัดออกครับ นี่ สีเจือปนอะไรพลาสติกนี่ครับ นี่เราต้องตัดออกให้หมด นี่ครับ ถ้าเผานานๆนี่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าไฟไหม้หมดครับ แล้วก็มันจะเปาะ จะทำให้ทองแดงเปาะแล้วก็ น้ำหนักก็จะหายไปครับ การเผานี่ ต้องชำนาญนะครับ ผู้ชำนาญแบบนี้ครับ ตัดหมด ถ้าไม่ชำนาญก็ไม่สมควรเผานะ เผาไปก็เสียดายของครับ น้ำหนักมันลด นี่แบบนี้ครับ แบบนี้ก็มีทองแดงนะครับ นี่ข้างในตรงนี้ครับมี ตัดออกให้หมดครับ ตัดเศษเหล็กออกให้หมดครับ ค่อยเผา ยิ่งตัดออกแบบนี้ครับ อันนี้ก็ขายได้ครับปลั๊กไฟ นี่ ใครมีก็เก็บไว้นะครับ นี่ปลั๊กไฟอย่าทิ้งครับ ชั่งกิโลขายกิโลนึงก็แพงอยู่ครับหลายบาทอยู่